เนื้อหา Backroom เป็นเพียงเรื่องแต่งในโลกอินเทอร์เน็ต และคลิปนี้ก็ถูกจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel HambyBear นะครับ ทุกคนกลัวความมืดกันไหมครับ แค่ในโลกความเป็นจริงเนี่ย มันก็น่ากลัวมากๆสำหรับบางคนอยู่แล้วนะ แต่ถ้ามันมีด่านใน Backroom ที่เล่นกับความมืดแบบทั้งด่านเลยเนี่ย มันจะชวนให้หลอนขนาดไหนกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับด่าน Lights Out ไฟดับกันครับ ด่าน Lights Out นะครับ จะไม่มีการระบุระดับความยากในการเอาชีวิตรอด ความปลอดภัยในด้าน Entity และก็สภาพแวดล้อมไม่แน่นอน ไม่ปลอดภัยในด้านการสำรวจและการคาดเดาพื้นที่ และการมีอยู่ของ Entity ก็ไม่แน่นอนด้วยครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเราแทบไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับโครงสร้างจริงๆ ของด่านที่ 6 เพราะว่าด่านนี้เนี่ยจะมืดสนิท ชนิดที่ว่าแสงสว่างใดๆ ก็ไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้เลย ไฟฉาย ไม้ขีดไฟ ตะเกียง หรืออุปกรณ์ให้แสงสว่างต่างๆ ล้วนแต่ใช้การไม่ได้ คือมันเปิดติดแหละ แต่ว่ามันไม่มีแสงอะไรออกมาเลย ซึ่งทำให้การเดินทางภายในด่านนี้เนี่ยจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก คุณจะต้องค่อยๆคลำทางเดินไปเรื่อยๆ ตามโถงทางเดินที่คับแคบ คอยสัมผัสกับคอนกรีตที่เย็นเฉียบตามทาง และนอกจากจะมืดสนิทแล้วเนี่ย ด่านที่ 6 ก็ยังเงียบสนิทอีกด้วยครับ มันจะเงียบมากๆ เสมือนว่าคุณกำลังอยู่ในห้องเก็บเสียง การเดินทางในด่านนี้จึงให้ความรู้สึกมืดมิด เงียบสงัด และโดดเดี่ยวอย่างที่สุด และด้วยเหตุนี้ ผู้คนที่ใช้เวลาอยู่ในด่านนี้นานๆเนี่ย ก็จะรู้สึกถึงความหวาดระแวง ความหวาดกลัว ความวิตกกังวล และความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น เพราะความไม่รู้ว่าท่ามกลางความมืดมิดที่รายล้อม พวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และนอกจากนี้นะครับ ก็มีบางคนที่จะเจอกับอาการประสาทหลอนทางการได้ยิน อย่างเช่นเสียงคนวิ่งหนี เสียงหายใจ เสียงกระซิบ และผู้พเนจรที่อยู่ภายในด่านนี้นานๆเนี่ย ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขารู้สึกเหมือนว่ามีเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ที่ไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ ด่านที่ 6 นะครับ ได้รับสมญานามว่าเป็นหนึ่งในด่านแรกๆที่อันตรายที่สุดใน Backrooms แต่จากการสำรวจจนถึงณตอนนี้เนี่ย ก็ได้แสดงให้เห็นว่าด่าน Lights Out ไม่มี Entity ใด ๆ เลยครับ แต่ถึงว่าจะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่มีใครอยากอยู่ภายในด่านนี้นานๆหรอกนะ และสิ่งที่น่าแปลกอีกอย่างก็คือ ในด่านที่มืดสนิทแบบนี้เนี่ย มันก็ยังพอจะมีชุมชนอยู่บ้างนะ โดยชุมชนในด่านที่ 6 ที่ถูกบันทึกไว้เนี่ย จะมีอยู่ 2 ชุมชนด้วยกันครับ จริงๆ เรียกว่าชุมชนก็ไม่น่าถูกนะ เดี๋ยวไปฟังกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่กลุ่มแรก The World Quietest Room เป็นที่ลือกันว่า The World's Quietest Room เป็นด่านหน้าเพียงด่านเดียวภายในด่านที่ 6 ซึ่งด่านนี้จะมีลักษณะเป็นโถงทางเดิน ที่มีบุคคลปริศนาหนึ่งคนอาศัยอยู่ โดยตำแหน่งที่แน่ชัดของโถงทางเดินนี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับ เหมือนมันจะเป็นเชิงข่าวลือซะมากกว่า โดยบุคคลปริศนาคนนี้อ้างว่าเขาเป็นคนที่ค้นพบสวิตช์เปิดไฟของด่านนี้ครับ ซึ่งการพยายามคุยกับคนนี้เนี่ยจะไม่เป็นผลนะ เพราะเขาจะร้องขอซ้ำไปซ้ำมา ให้คุณสับสวิตช์ที่อยู่ตรงหน้าให้เขาที แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น แต่ถ้าหากคุณเดินทางไปเจอกับโถงทางเดิน และบุคคลปริศนาคนนี้ขึ้นมาจริงๆ ก็แนะนำว่าอย่าได้เชื่อและเผลอสับสวิตช์ตามที่เขาร้องขอเด็ดขาด เพราะถ้าคุณคิดตามดีๆแล้วเนี่ย ถ้าสวิตช์นั้นเป็นสวิตช์ไฟของด่านนี้จริงๆ ทำไมจนถึงตอนนี้ ด่านที่ 6 ยังคงมืดมิดไร้ซึ่งแสงสว่างอยู่ และทำไมบุคคลปริศนาคนนี้ ถึงไม่ยอมเป็นคนสับสวิตช์ซะเอง ต่อมานะครับ ชุมชนที่2 Mimicry Mimicry เป็นชุมชนที่ประกอบไปด้วยสมาชิก 4 คนด้วยกัน พวกเขาอ้างว่าพวกเขาเนี่ยสามารถปรับสภาพเข้ากับความมืดของด่านที่ 6 ได้แล้ว ซึ่งทั้ง 4 คนเนี่ยก็มีความสามารถในการเลียนเสียงใดๆก็ตาม ที่พวกเขาได้ยินได้อย่างสมบูรณ์แบบ รวมไปถึงเสียงพูดของคุณด้วยนะครับ และคุณควรที่จะหลีกเลี่ยงชุมชนนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะชุมชนนี้ไม่ได้เป็นมิตรครับ
เอาใหม่ ผมพูดผิด จริง ๆ แล้วชุมชนนี้เป็นมิตรนะครับ
เดี๋ยวนะ ใครพูดอ่ะ
จริง ๆ แล้วจริง
ชุมชนนี้เป็นมิตรนะครับนี้เป็นมิตรนะครับจริงๆแล้วชุมชนนี้เป็น
ๆแล้วจริงๆแล้วชุมชนนี้เป็นมิตรนะครับ ไม่
ไม่เชื่อก็
มิตรนะครับ
เชื่อก็ลองมาอยู่ด้วยกันดิ
ลองมาอยู่ด้วยกันดิในเรื่องของทางเข้าออก การเข้ามายังด่านที่ 6 ณ ตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ทางเข้าด้วยกันนะครับ ทางเข้าแรกเนี่ยก็จะอยู่ภายในห้องหม้อไอน้ำของด่านที่ 5 Terror Hotel และทางเข้าที่ 2 ก็จะอยู่ใกล้ๆกับฐานโอเมก้าในด่านที่ 4 ทางเข้าทางอื่นจะยังไม่ถูกค้นพบนะครับ แต่ถ้าหากคุณเข้ามายังด่านนี้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แนะนำว่าให้เข้ามาจากห้องหม้อไอน้ำจะดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของการออกไปจากด่านที่ 6 ที่ไม่รวมการออกทางเดิมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 วิธีด้วยกันนะ วิธีแรกก็คือการเดินทางลึกเข้าไป จนเจอกับบันไดที่จะพาคุณไปยังด่านที่ 7 Thalassophobia ซึ่งหนทางที่ง่ายที่สุดในการค้นหาบันไดนี้ คือคุณจะต้องคอยฟังเสียงคล้ายคลื่นทะเลแผ่วๆ และเดินตามเสียงนั้นไปครับ อีกวิธีหนึ่งคือการเข้าไปยังประตูเหล็กบานใหญ่ที่เย็นยะเยือก ซึ่งประตูบานนั้นจะพาคุณไปยังด่านที่ 129 ครับ และวิธีสุดท้าย หากคุณเผลอสะดุดสายไฟเข้า คุณอาจจะ noclip ทะลุเข้ามายังด่านย่อยที่ 6.1 ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับด่านนี้กันด้วยครับ ต่อมาเรามาพูดถึงด่านย่อยภายในด่านที่ 6 กัน ถือว่าแถมๆแล้วกันนะ เอาให้จุใจกันไปเลย รู้ว่าด่าน Lights Out เนี่ยมันสั้นมาก เริ่มกันที่ Sub Level ที่ 6.1 The Snack Rooms นะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าหากคุณเดินสะดุดจากด่านที่ 6 เนี่ย ก็จะมีโอกาสที่คุณจะทะลุมายังด่านที่ 6.1 ได้ โดยลักษณะของด่านนี้นะครับจะคล้ายกับโรงอาหารของห้างสรรพสินค้าที่กว้างมากๆ และมันจะมีเขาวงกตของ snack bar และร้านอาหารมากมาย กระจายอยู่ทั่วทั้งด่าน ซึ่งบาร์พวกนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะและอายุที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่บาร์สมัยใหม่ไปจนถึงบาร์สมัยปี 1600 ไปเลย ซึ่งทางเดินของด่านนี้นะครับจะงงงวยมาก กลุ่มเม็กจึงมีการส่งทีมย่อย ที่จะคอยวาดแผนที่ของด่านนี้ ให้กับผู้พเนจรที่หลงเข้ามา โดยทีมย่อยทีมนี้นะครับจะมีชื่อว่า Track Mappers และด่านย่อยนี้นะครับเป็นด่านย่อยแรกที่ลักษณะของมันดูไม่เข้ากับด่านหลักเอาซะเลยครับ แล้วก็ตู้หยอดเหรียญตู้เย็นหรือว่าชั้นวางของภายในด่านนี้เนี่ยก็จะมีอาหารที่สามารถกินได้จริงด้วยนะ และมันก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีวันหมดอายุด้วย มันจะมีการเติมสต็อกตัวเองโดยอัตโนมัติในทุกๆ สัปดาห์ ด้วยประเภทอาหารและปริมาณของอาหารที่อาจจะแตกต่างกันออกไป ร้านอาหารบางร้านนะครับอาจจะมีการปิดตัวชั่วคราวโดยพนักงาน Snack Rooms เนื่องจากว่าเสบียงอาหารของร้านนั้นอาจจะถูกแจกจ่ายไปหมดแล้วในสัปดาห์นั้นๆ แล้วก็จะเปิดใหม่อีกทีหลังจากที่ผ่านไปครบ 1 สัปดาห์นั่นเอง ที่นี่นะครับจะมีเครื่องดื่มมากมายให้คุณเลือกสรร รวมไปถึงน้ำอัลมอนด์แล้วก็น้ำเม็ดมะม่วงหิมพานต์แม้แต่น้ำดื่มปกติก็มีครับ โดยน้ำดื่มปกตินี่แหละ ที่จะเป็นที่นิยมอย่างมากในด่านที่ 6.1 เพราะมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆภายใน Backroom ครับ ในบางห้องของด่านนี้เนี่ยก็จะมีตู้หยอดเหรียญกระจัดกระจายภายในห้องด้วยนะ ในบางห้องตู้พวกนี้ก็อาจจะเรียงตัวเป็นระเบียบดีครับ แต่ในบางห้องก็อาจจะวางตั้งแบบมั่วๆ และยิ่งไปกว่านั้น บางห้องถึงขั้นที่เราเข้าไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าตู้หยอดเหรียญพวกนี้เนี่ยมันซ้อนทับกันจนแน่นไปทั้งห้องเลย ซึ่งตู้หยอดเหรียญพวกนี้นะครับสามารถจำหน่ายขนมขบเคี้ยว แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลย คุ้นๆจังเลยนะ และกลุ่มเม็กเนี่ยก็สนับสนุนให้ผู้พเนจรทุกคนใช้ตู้พวกนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขามีโอกาสให้ใช้ครับ ด่านย่อย The Snack Rooms กลายเป็นหนึ่งในด่านที่มีความสำคัญมากๆ เนื่องจากทรัพยากรที่ล้นเหลือภายในด่านนี้ ทรัพยากรที่ด่านอื่นๆภายใน Backrooms ขาดแคลนไปครับ ด่านนี้ได้กลายเป็น safe zone ของกลุ่มใดๆก็ตาม และจะมีการควบคุมไม่ให้เกิดความขัดแย้ง หรือว่าสงครามภายในด่านนี้ด้วยครับ The Snack Rooms กลายเป็นจุดที่ผู้พเนจรทั้งหลาย เข้ามาพบปะพูดคุยกัน และทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งของกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าที่นี่จะไม่เคยเกิดเหตุการณ์ประหลาดอะไรนะ มันก็พอมีอยู่บ้างครับ แต่ว่ากลุ่มเม็กเนี่ยก็จะเป็นทีมที่คอยดูแลด่านนี้อยู่ตลอด เพื่อรักษาความสงบสุขของด่านอันล้ำค่านี้ไว้ครับ ต่อมา sub level ที่ 6.2 The Neon Maze The Neon Maze นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับด่านหลักของมันเลย คือเป็นห้องแล้วก็โถงทางเดิน ที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมิด แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือในด่านนี้เนี่ยจะมีแสงนีออนจางๆ กระจายอยู่ทั่วทั้งเพดาน กำแพง หรือพื้นของด่านนี้ ซึ่งแสงนีออนพวกนี้ดูเหมือนว่าจะช่วยลบล้าง หรือว่าเจือจางผลกระทบที่เกิดจากด่านที่ 6 ได้ด้วย หากคุณตัดสินใจเดินตามทางของแสงนีออนพวกนี้ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของผู้หญิงปริศนา ที่จะคอยหว่านล้อม ให้คุณเดินตามแสงนีออนต่อไป เสียงพวกนี้จะคอยปลุกใจคุณอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคุณไม่ควรที่จะเชื่อ
แสงนีออนรักเจ้า แสงนีออนจะปกป้องเจ้า เดินตามแสงนีออนไป
เสียงปริศนาจะพูดต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่คุณยังเดินตามแสงนีออนอยู่ในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีทางให้คุณเดินกลับไปยังด่านที่6อยู่ค่อนข้างเยอะแต่เมื่อคุณเดินตามแสงลึกเข้าไปเรื่อยๆคุณจะเข้าไปยังเขาวงกตนีออน ทางเดินพวกนี้ก็จะยิ่งลดลง ซึ่งมันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้
ข้าคอยปัดเป่าฝันร้ายออกไป จงเชื่อใจข้า เดินตามแสงนีออนไป และข้าจะคอยปกป้องเจ้า
เมื่อคุณเดินเข้าไปยังเขาวงกตจนลึกมากพอนะครับ แสงนีออนรอบตัวจะเริ่มสว่างขึ้น และบางดวงก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดด้วย การเปลี่ยนแปลงพวกนี้เป็นการบ่งบอกว่า คุณใกล้ถึงที่หมายแล้วและมันยังไม่สายเกินไปที่จะรักษาวิญญาณของคุณจาก
ในที่สุด อีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงบ้านแล้ว ตามข้ามา จงตามข้ามา ข้าจะนำทางเจ้าเอง จงข้ามผ่านประตูบ้านนี้ไป
น่าจะรอดแล้ว กูยอมอยู่ต่อในความมืดดีกว่า ต้องเจออีนั่น มันหลอกกูกูกล่าวไว้แล้วเชียว แต่ตอนนี้กูเป็นอิสระแล้ว ถึงเวลากลับบ้านแล้วกลับไปหาเพื่อนกลับไปหาครอบครัว
เจ้าโตแล้ว
ไม่ละ มันไม่ใช่กูหนีมันพ้นแล้วดิกู
ได้เวลากลับบ้านแล้วเจ้าเด็กน้อยเป็นบ้านที่แท้จริงของเจ้าแล้ว
ได้โปรด ได้โปรดใครก็ได้ช่วยผมที ปิดท้ายคลิปนี้กันไปด้วยเทปปริศนาที่วางทิ้งไว้ใกล้ๆกับทางเข้าของด่านที่6ซึ่งเนื้อหาของเทปนี้ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจความน่ากลัวของด่านที่6ได้ไม่มากก็น้อยครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันนะใครที่อยากเข้า Discord หรือว่าอยากสมัครเป็นสมาชิกหมีนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้วครับผม เมื่อหลายวันก่อน ผมเห็นใครบางคนวิ่งพรวดออกมาจากทางเข้าของด่านที่6จะใช้คำว่าวิ่งพรวดก็คงไม่ถูกซะทีเดียวนะ เพราะว่าเขาเดินกระโผลกกระเพกออกมา ตาซ้ายของเขาหายไป และขาข้างหนึ่งของเขาก็หักเละเทะ เลือดนี่ไหลเป็นทางยาวเลย เขาบอกว่าเขาโดนทำร้าย ซึ่งเอาจริงๆไม่ต้องบอกก็คงเดาได้แหละ แต่สิ่งที่ทำร้ายเขาได้สิ มันเป็นอะไรที่รบกวนจิตใจผมมากๆเลย ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตามนะ มันกรีดร้องใส่เขา ก่อนที่จะกดเขาลงกับพื้น แล้วก็เริ่มข่วนเขา เขาบอกว่ารอยข่วนเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับ นิ้วมือของมนุษย์ และเสียงของมัน ก็เหมือนเสียงมนุษย์ด้วย มันไม่ควรจะมี entity อะไรอยู่ในนั้นเลยใช่ไหม เอางี้ ลองนึกภาพตามนะ คุณอยู่ในห้องที่มืดสนิท คุณมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยด้วย คุณแม่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในนั้นมันทำมาจากอะไร ลองจินตนาการดูว่าคุณต้องอยู่ในนั้นสักพัก เอาเป็นว่าสัก5 ชั่วโมงแล้วกัน ในช่วงนั้นนะ คุณจะได้ยินเสียงบางอย่าง และเสียงมันก็เหมือนมีคนขยับอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลา การที่คุณต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นไปสักพักเนี่ย มันคงจะปั่นประสาทคุณไม่น้อยเลยจริงไหม จากนั้นพอครบ5 ชั่วโมงไปแล้ว คุณจะทำยังไง ถ้ามันมีอะไรบางอย่างมาชนคุณเข้า ถึงมันอาจจะเป็นมนุษย์ แต่คุณก็ไม่มีทางรู้ได้นี่จริงไหม คุณคงไม่มาหยุดคิดหรอกว่ามันคืออะไรกันแน่ ความเป็นเหตุเป็นผลน่ะมันหายไปตั้งแต่3 ชั่วโมงที่แล้วแล้ว ในตอนนี้เนี่ย คุณคิดแค่ว่าคุณจะเอาชีวิตรอดออกไปยังไงมากกว่า และบางที คุณอาจจะเดินจากทุกสิ่งไป โดยที่คุณไม่รู้เลยว่า คุณได้ทำอะไรบางอย่างที่แสนโหดร้าย ท่ามกลางความมืดมิดนั้น ด่านที่6อ่ะ มันไม่ได้อันตราย เพราะมันมีบางอย่างอยู่ในนั้นนะ แต่มันอันตราย เพราะมันไม่มีอะไรเลยต่างหาก